ก่อนไปรับชมนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบดูหนังหรืออนิเมะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Zoom Platform ร้านรับหารหัสแอปดูหนังราคาประหยัด มีให้เลือกมากมายหลายแอป ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Premium HBO Go Disney Plus Prime Video และ Bilibili ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์ที่อยู่ใต้คลิปไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ
โอเคกดละ
รอบนี้ต้องได้เริ่มก่อนแล้ว combo ติดแล้ว เจ็บเจ็บ
ก็เยอะอยู่8ว่ะ
เอ้ยเริ่มหลังอยู่ เศร้าอยู่ชีวิต
ชีวิตน่าเศร้าเกิน
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเดี๋ยวมือ
เปลี่ยน3ใบ
เปลี่ยนดีวะ
แย่ละ
เปลี่ยนสามเปลี่ยนสาม
เข้า turn จั่วหนึ่ง ride จั่ว skill เมื่อกี้จั่วจากตัวเริ่มแล้วก็ skill ของสวิตเบอรี่เมื่อลงสนาม call token 1ใบลง rear call ต้นไม้ลงมา แล้วก็จบ turn ละ
เลยเข้า turn มาจัวหนึ่งจัวหนึ่ง <laughs> ทีอาซิส ไอสัตว์เอ้ยทุกเกมเลย
เกณฑ์หนึ่งกี่ใบ8
แปดไม่เจอเฮีย โอ้ ถ่ายไว้จริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอ้ยวันนี้มันวันอะไรกันฉันโดนยำ
อาจจะเป็นคลิปหนึ่งหลายคู่ก็ได้คู่นี้อาจจะจบเร็วก็ได้แต่ไม่แน่หรอกไอ้กูปิดลงที่ไหนนะเนโอ ก็
6,000
ลองเจอเข้า
เช็คมา critical trigger ทั้งหมดให้แวนการ์ด
เฮ้ย บ้าละ
ผ่านแล้ว
ทำไม มันเอียงอย่างเงี้ย
เปศูนย์เช็คเกลือ
ก็เทิร์น จั่วหนึ่ง ไล่เป็นตัวพลัง5,000ว่ะ
ฮีโร่
กลายเป็นชายแล้ว
เชี่ย6,000ตัวเริ่มกูตีเข้าวะ
ตรงนี้ skill ของในเป็นทิศ retire plant token 1ใบครับ เดี๋ยวเอากอง plant token มันแยกไปตรงนี้เลย retire plant token 1ใบ ได้จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็บวก5,000ได้ boost ลงนี้มา เมื่อลงสนามตัวนี้ทิ้งมือ1จั่ว1แล้วก็ van เกรด3จะได้บวก5,000แต่ว่าไม่ใช่ครับ ตรงนี้มา
แต่มันไม่ใช่
ออก skill แพทมินี่เมื่อลงเปิด5หาเกรด3
เปิดห้าเป็นสับกองเหรอ
จริงจริง สับกองการ์ดจริง
เปิดห้าเพื่อสับกองการ์ดเล่น
ไปเลย18 18 16เด็ก16
16ยืน6,000เท่ากันด้วย 15,000อยู่อ่ะ21 21
ตัวนี้ 20,000 ว่ะ
ไป
เช็คหนึ่งไร โอ้
โอ้
ฮิวพลังแวนฮิวได้
ฮิว
ผ่านเทิร์น
เช็ค คี
ผ่านเทิร์น
ยืดเช็คอีกรอบด้วย
เอาเทิร์น จัวเกณฑ์หนึ่ง ไลท์ไอ้สัตว์จัวหนึ่งใบ คือชิว 8,000
ไปวันตีเข้า
ตีแวนตีเข้าวะ
อ่ะ มีเลน20,000
เช็คไม่มีโอ้โหแล้วทีก็แห่กันมาหาละ
ไอ้ที่นี่ลืมมาออก
โดนรังแกอะไรเงี้ยด้วย
เข้า turn จั่วหนึ่ง
ชีวิตมันจะหนักหนาวะเหมือนมันจะสลับกันแล้ว
ไรเป็น ดอกรานังคุลัสผู้ถักทอความฝันอาชา ได้รับ คอสหนึ่ง
อู้
พักแหวนไม่เอา
ยังเน้นสเกลอยู่
skill ของอาชา soul blast หนึ่ง retire rear guard สองใบ อาจจะต้อง bye bye call อาชา fairy token มา แล้วก็ลง Global Square
โบล
เมื่อลงสนามถ้าคุณไม่มี Plant Token คุณสามารถ call Plant Token ไม่เกิน2ใบ
เฮ้ย
ลง แล้วก็ skill ของ Nepenthes retire Plant Token 1ใบ ได้จั่วบวก 5,000 แล้วก็ได้ boost แล้วก็ skill ของอาชาตัวตรงกลางบอกว่า ถ้ามี unit ที่มีคำว่าอาชาในชื่อการ์ด2ใบหรือมากกว่าบวก10,000ถ้ามี3ใบหรือมากกว่าบวกคลิซึ่งตัวนี้จะนับเป็นอาชาด้วย
ตอนนี้มีใบเดียว
ทำอะไรไม่ได้หรอก เอาแวนเปิดเลยละกัน 23,000 33,000 38,000ทีเดียว
ทีเดียว
ใช่ทีเดียว
ปล่อย
พลังแวนเลย แล้วก็จั่ว อีไลน์หนึ่ง ไม่มีอะไร
damage check เออไม่มีโอ้โหเกียร์หนึ่งสามใบหมดกัน
ต้องดอดกัน ดอดกัน11ขอ5,000
ให้สไลด์มา
แล้วก็อาชา fairy token ตี เมื่อโจมตีเลือก vanguard หนึ่งใบที่เป็นอาชาแล้วก็ก๊อปพลังกับคลิก ก็จะเป็นเท่าไหร่วะ13 23 33จะเป็น33ทีเดียว
3-3ทีเดียว ปล่อยดีนะกันไม่ได้เช็ค สุไลมาน
ผ่าน
stand and draw โอ้ยแล้วทีนี้ก็เกียร์หนึ่งเต็มมือ <laughs> ride สุไลมานเมื่อลงสนามช่องแวนการ์ดเปิด7คอนเอาไม้หนึ่งใบลง rear guard ได้ เชีย ไม่เจออะไรเลย
มีโปรโมลงมาแล้ว
โปรโมเตอร์
ถ้ามันมีมันก็ดีอยู่ ลงซีสรุปนะ เปิด top 5หาเกรด3เอ้ยเปิดเจออะไรบ้างเนี่ยวันเนี้ยเอ้ย
เปิดท็อปก็สับกองอะ
บูดหมด
โอ้ยบูด
บนเดินชีวิตมันช่างหนักหนาเออ
โอ้ my god
โอ้ my god
ลงทางไหนวะ ลงเป็นมา ซีสรุปหนึ่งใบ top 5
โอ้ my god เลยว่ะ
โอ้ย สามเด็กเล่นหลายรอบแล้วนะ
โอ้ my god
เออ
มึงจะโดนมึงโอ้ my god อะไรอะเรา
หาอะไรไม่เคยเจอเลยเว้ย
กลายเป็นเหมือนสมัยภาคเกียวที่ใครเรียกว่าอัศวินขอทานไหน
จำไม่ได้นะชีวิตขอถาม
อะไรขอทานจริง โอ้ย16แวนการ์ดเลย
เพนเสพไม่ได้
แบบมันมีความเลยนะ
จริง
ต้อง เออ ค่าเดือด
มันแวนการ์ดโจมตีแล้วก็โซบาร์หนึ่งใบเลือก unit ได้เลือก rear guard ในคอลัมน์อื่นเอาขึ้นมือได้แล้วก็ตัวเองจะบวก5,000จนจบ battle 15 15
เข้าเลย
เช็ค ไม่มีมังกร
ไม่มี
อ่ะสุไลมานอีกรอบตี soul blast หนึ่ง ยก rear แล้วก็บวก5,000
เดี๋ยวนะ
ผ่านแล้ว
เข้าเทิร์นจั่วหนึ่ง โอ้
ร้ายไหม
แล้วก็สแตน ร้ายใหม่วะเป็น คนดีคนเดิม ได้รับ เรียงดีๆกัน คอสหนึ่งไปที่ช่องแวนการ์ดอีกแล้ว
ไปดีกว่าจะตายรอบนี้ก็ได้
กิลของในเพนทีสดีทายแพนโทเค็นหนึ่งใบ ได้จั่วหนึ่ง แล้วก็บวก5,000บูทได้ แล้วก็ลงตัวนี้
อู้
ไม่กดเทคอะแล้วก็ใช้สกิลของอาชาที่เป็นแวนการ์ด ตัวบัสหนึ่งรีไทายเรียกาศ2ใบ คอแฟรี่โทเค็นลงมา
ฉันแย่แล้ว
จากนั้นสกิลของอาชาบอกว่าถ้ามีอาชาในชื่อการ์ด2ใบหรือมากกว่าจะบวก10,000แล้วก็หมื่นหมื่นสีเขียวแล้วกันแล้วก็ถ้ามี3ใบหรือมากกว่าบวกคีอันนี้คือคี เพราะว่า2ตัวนี้จะเป็นอาชาเหมือนกัน แล้วก็เอาแวนเปิดโง่ๆเลย 10 13 23 33 43 43 53 53 58 58 2 ขี
เพอร์เฟกการ์ด ทิ้งเอามา
เช็ค2ได้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเหมือนกัน ตัวนี้เมื่อโจมตี เลือกอาชา1ใบแล้วก็ปรับคีย์กับพลังให้เท่ากันก็จะเป็น13 23 33 43 43 2 คี
43เอาอะไรไปกันปล่อย พลังแวนการ์ด
สองทีสองที
แล้วก็อีกดำหนึ่ง ฮิว
เฮ้ย
อู้ อยู่ได้วะ
โอ้ย 20,000
พลังแวนการ์ด
20,000สีนี่ไหม เมื่อตี skill เดียวกันว่ะ ชี้อาชา1ใบได้รับพลังและคลิก13 23 33 43 43 2คลิก
ยืน33
ขอ 15,000
แค่คิวๆนะ20,000
จบเธอ ยังจะรอดวะ
โอ้ my god เกือบแตก จัวหนึ่งใบแล้วดูกูเป็นอะไร ไลฟ์เป็น <laughs> อัศวินฟ้ามาไหม
อัศวินขอทาน
โอ้ล้างทีดีด้วยเฮีย
อัศวินขอทานอันใหม่
ฟอส ทำไมมา เออ สกิลแวนการ์ดลงมา คาร์วัตหนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งอะไรล่ะทีนี้ ทิ้ง ดีวะ ทิ้งมังกร แล้วก็เสิร์ชจากกองสองใบได้
รอนะ ริวารอ
เอาลิเบอร์มาเติมมา
อยู่บน
ริวารอมันต้องลงจากมือไม่ใช่เหรอ
เอาขึ้นมือเอาขึ้นมือร่างนี้เอาขึ้นมือ
อ๋อขึ้นมืออ๋อ อ๋อขึ้นมือแล้วค่อยลงอีกทีนึง ริวารอมันไม่
อยู่บนล้อ
ลงมาลิเบโรเขาจะวัดหนึ่งใบ จากนั้นมาสามารถค้นกองหนึ่งใบลงเรียกการได้ สิ่งที่จะค้นก็คือ ต้องใช้บาร์เล่นเหรอทำไงดี บาร์เล่นเหรอ
เฮ้ยลาโมรัก ไม่เอาไวโอลินหรอ
เพราะว่า
อ๋อมีแล้ว
มีแล้ว แล้วก็ไวโอลินต่อเลยเขาจะบาร์
คนให้คนให้
แล้วก็ skill ลาโมรักว่ะเขาจะมามี unit 5ใบหรือมากกว่าเขาจะวัดหนึ่งบวกหมื่นโง่
จากนั้น
จากนั้นเอาไม้ว่ะ dam คว่ำทั้งหมดแล้วตอนนี้แวนการ์ดจะบวก15,000โอ้ทำอะไรไม่ได้แล้วทำไมโง่อย่างเงี้ย
สกิลของไวโอลิน
Skill ของไวโอลินเกรด2ทั้งหมดบนช่องเรียสามารถ boost ได้วะแล้วก็ intercept จากแถวหลังให้ dam คว่ำวะ
โดนบาทก็ได้ทีก็ได้
เปิดด้วย van กับแม่งเลย
เท่าไหร่
23บวก15,000เป็น38
เท่าไหร่
twin drive ว่ะ first check ลองนภาเอาไม้สา second check critical trigger คี van แล้วก็พลังให้ริเวโลไป
สองแดม
สอง dam
อัศวินขอทานเลย
แอนเทโรสวิเบอรี่
ริเวโลโจมตีแวนการ์ดว่ะ20,000 40,000
43,000อันนี้ PG ไม่ใช่ PG ดิ Sentinel
สุไลมานโจมตีว่ะ แล้วก็สามารถ soul blast หนึ่งใบตอนตี ยก rear หนึ่งใบขึ้นมือได้ ยกริเวโลแล้วก็บวก5,000
เป็น
เป็น25 35
อ่ะ 30,000
จบ turn ฉันตายแล้ว
ก็เทิร์นจั่วหนึ่งลงนี่ดีกว่า Maiden of Fire Elf Counter Blast retire unit นี้ เปิด top 3 call ไม่เกิน2ใบลง rear นำที่เหลือไปเรียงใต้กอง แล้วก็ตัวนี้เมื่อลงสนามทิ้งการ์ดจากบนมือ1ใบ จั่ว1ใบ แวนการ์ดเกรด3จะบวก5,000 ลืม stand จากนั้นลงแอนเทโรเมื่อลงแวนการ์ด1ใบได้รับบวก5,000ตามจำนวน token unit
อู้
มี2ตัว ก็จะเป็นบวก10,000จากนั้น continue ของ van บอกว่า ถ้ามีอาชา2ใบในสนามหรือมากกว่า ก็จะบวกอีก10,000ก็จะเป็น 25,000 20,000เอาสีเหลืองนะเอ้ยสีนี้ 25,000 แล้วก็ถ้ามี3ใบหรือมากกว่า บวก1คลิกไหน1วะอยู่นี่ แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง 13 23 อันนี้บูทไม่ได้ไม่ได้ skill 13 23 33 33 43 53 58 58 2ที่
<laughs> พอเราจะฮิวมันต้องฮิวตรงนี้วะแล้วมันต้องได้สอง trigger ด้วย
อู้
ปล่อยมันเลย
ไม่มี ยีแวนพลังแวน
3 damage first check critical trigger พลังให้ vanguard ต้องฮิวสองใบทีนะ
ม้ามาไหมม้า
second check
โอ้ย
ปลาคามเอาไม้
อัศวินเขมรนี่
แต่
เหี้ยอัศวินขอทานนี่นะ
เฮีย
โอ้ยโทษ
บูด
เหยียบเท้าโดน
บูดเหลือเกิน
รอบนี้ให้อันไมเริ่มก่อนนะตาที่แล้วอนาถเกิน
อ่ะเริ่มก่อนก็อาจจะอนาถเหมือนเดิมก็ได้
เริ่มก่อนเท่ากับเริ่มหลังเลย
เปลี่ยนสีใบ
เกิดไป
เฮ้ยมาว่ะรอบนี้
เปลี่ยน2ใบ
กูเริ่มก่อน โจหนึ่งใบเข้าเทิร์น รอบนี้ไม่จีอาซิแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ของละครั้งแรกของวันไลซิลุสโจหนึ่ง เปิดท็อป5หาเกียร์3อู้
เฮ้ย มันเริ่มมาแล้วเริ่มมา
เจอ
เฮ้ย มันเริ่มแล้ว
โอ้ยมันจะดีได้สักกี่น้ำเชียว ขึ้นมือแล้วถ้าขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเนี่ย ผ่านเทิร์นละ
เข้า turn จั่วหนึ่ง ride แพทมินี่ skill ตัวเริ่มจั่วหนึ่งแล้วก็ได้รับ quick shield skill แพทมินี่ เปิด top 5หาเกรด3เจอ แล้วก็ถ้านำการ์ดขึ้นมือต้องทิ้งมือหนึ่งใบด้วย อาจจะต้องทิ้งอาชาที่หยิบขึ้นมา แล้วลงโบลบอลโบลบอล
กูโลเลย
โบลบอลสแควร์บอกว่าโบลบอลสแควร์บอกว่า เมื่อลงสนาม ถ้าไม่มี plant token สามารถ call plant token ได้ไม่เกิน2ใบ
ลง ลงเยโซนิกโล
กูไววะ
จากนั้นลง Maiden of Sweet Berry
โดนแทนโทเค็น
เมื่อลงสนาม call plant token ไม่เกิน1ใบลงช่อง rear guard แล้วก็ถ้า van เป็นเกรด3จะได้ soul charge แต่รอบนี้ไม่ได้ soul charge
สวีทเบอร์ดี้
แล้วก็แพทมินี่บอกว่า ถ้ามี token unit 2ใบหรือมากกว่าจะได้บวก5,000 เงื่อนไขโคตรยากเลย แคนอื่นเขาแม่งเงื่อนไขทำง่ายๆ 11 van ขอหมื่น
ต้องปล่อยตก trigger ตรงนี้ว่ะ เช็ค ซิซิรุส
13 van
อันตรายละ กาด5,000
อันนี้
เฮ้ย13เท่ากันนี่หว่าเชื่อต้องขอหมื่น <laughs> ไม่มีปล่อยเลยโอ้โห
แล้วก็ตัวนี้13บวกอีก5,000เป็น18
ปล่อยกูไหลละ
พลังแวน
ไหลตายเลยเยโด
โอ้ ยคีพลังแวน trigger อยู่ไหน
อะไรอะเยโตมึงยืนเกณฑ์หนึ่งไงอะเยโต
จบ turn
เกรดหนึ่งสีแดงไอ้เหี้ย ไลเรวโลคาร์บานหนึ่งลงสนาม
ดิบาโร
อะไรวะชีวิต แม้มันจะหนักหนา
ชีวิตหนักหนาเกินเยโต
กดต่อเลยไหมกดต่อเลยไหม
กดต่อเลยคาร์บานหนึ่ง เทคโฮปสองเอาสตาร์ไลท์วาลินลงมา เอาริบาโลอีกนะ
ดิบาโร
คาร์บาน
เอาอะไรเอาลาโมรัส
ลาโมระเฮ้ย
สลามโม
อะไร
<laughs> รีดกองรีดกอง อะไร
กดหมดกดหมด
ต้องได้ฮิวทิกเกอร์ต้องได้ฮิวทิกเกอร์
หวังฮีหวังฮี
หวังฮิวหวังฮิว โอ้ยฉันสี่แดมแล้ว แวนการ์ดเปิดได้ฮิวทิกเกอร์ไงล่ะ
เท่าไหร่20,000
20,000
เข้าเลย
โอ้ยไม่มีอ่ะ
โอ้โปรโม
20,000
โปรโมเตอร์
15,000
20,000
ปล่อยหนึ่ง ฮิว
โอ้
พลังแวนฮิวไม่ได้
ฮิว ผ่านแล้ว
ก็เทิร์น สแตนแอนด์รอ ต้องต่อได้โปรโมแล้วจังหวะนี้ มันจะไม่ได้หรอ ไร เฮ้ย ชื่อไม่เหมือนภาคจีน ภาคจีนมันชื่อเคล่าไอ้ ตอนนี้กลายเป็นเชล่า
เชล่า
กลายเป็นอะไรไม่รู้แล้วตอน
กลายเป็น
เชกัวราแล้ว
กลายเป็น KY เหรอ KY เจลหล่อลื่นนี่
11แวน
อินเตอร์เซปด้วยลิวาโล
ลิบาโร
13แวนขออีก5,000
ตอนเล็กตอนน้อย
ดอดไปดอดมาครับ
นี่แหละ
โฮมเลซองเหรอ
แดมความทั้งหมดว่ะเสร็จจากการหลับได้เอาซอง
15,000แวน
กาสุดชีวิตดีเลย
มึงเอาโอเปเรตซองไปกาดเหรอ
แต่มันเห็นคลิปแล้วนี่เห็นคลิปแล้วนี่
โอ้ เท่าไหร่นะ
15
เชี่ยไม่มีให้กัน
11,000 ได้
มันจะขี้อะไรกันบ่อยขนาดนั้นกูไปเลย
เฮ้ย
ฮิว
พลังแวนฮิวไม่ได้
นี่แหละฮิวทิกเกอร์ไอ้สัส
จบเทิร์น
โอ้
หมดหวังกับฮีแล้วไอ้โด
สแตนแอนด์ดอ ไรวะ ล่องนภาเอาไม้วะ
คลองนภาเหรอคลองนภา
โอ้ยเอ้ยกูเชื่อว่าเปิดเจอวะ
ล่องเรือเอามา อัศวินล่องเรือ
ฟอสสองที่แวนการ์ด
เรือแจวไอ้เหี้ย
แล้วก็สกิลเอาไม้เลยความหนึ่ง โซบาสหนึ่งใบ
เอาสวิตเรือแจวเอามาไอ้น้อง
จากนั้นสามารถชุบจากหลุมแล้วก็จากกอง ได้หนึ่งใบ กดนี้ปะวะ กดทำไมเนี่ย
กดขี่แล้วกดขี่
กดขี่คนขอทานไอ้เหี้ย
ถ้าเอามังกรมาชาร์จทิกเกอร์ด้วย
ดูเรื่องมังกรชาร์จฮิวเลย
ชาฮิวชาฮิว
อันนี้มาจากหลุมใช่ไหม
เออว่ะเชี่ยเดี๋ยวเอ้ยไม่ได้ต้องมี
มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
มังกรจากกองแล้วก็คีออนจากหลุมอะ
จากนั้นมังกรก่อนไหม
จากนั้นมังกรลงสนามมาว่ะต้องทำการโซชาร์จหนึ่งใบถ้าชาร์จได้ทิกเกอร์จะบวกหนึ่ง
เฮ้ยให้โอมตัดเลยโอมตัดดิมึงตัดดิมึงตัดดิ
ตัดที่
เรียบร้อยชาร์จฮิวไอ้สัส เฮ้ยเอลมันเลือกให้วะ
เฮ้ย ใบนี้ว่ะชาร์จหนึ่งใบ เชียร์พอกันเลย บวก10,000แล้วก็ skill ที่ on วะใน turn คุณบวก10,000ด้วย
แรง
จากนั้นเอาไม้วะ dam คว่ำทั้งหมดแล้วเกรด2ทุกใบจะบวก10,000 แล้วก็บวก
คิวบวก 5,000
shield 5,000ถ้ามีเกียร์3ใน soul จะได้บวกที่แต่ไม่มีทำอะไรไม่เคยติดเลย นี่เป็น2อีก2 van แวนการ์ดก่อนเลย3 3 2
โอ้ my god bro เข้าเลยชี้ตาย
twin drive first เชียร์เอ้ย second critical trigger คีให้แวนการ์ดพลังให้ครบ2
3 คี
3คี
โอ้อาชา เคล่าแล้วก็ ไม่มีอะไร
KY
3เดือน
โฮปซองแองเจิลโจมตีแวนการ์ดวะ
6หรือ2เอ็นเจ
เท่าไหร่
20
30
30 50
อันนี้30
โอ้ my god
แล้วก็50 55
อู้แวนการ์ดไม่ใช่อันนี้โจมตีที่ออน19 19บวก40,000 59
อู้ไม่อยู่ต้องปล่อย ตาย
เย้ โอ้ชนะแล้วไอ้เหี้ย
เย็ดสู้ชนะตายเลยไอ้เหี้ย
ปล่อย3แดมไม่มีทิกเลยน้อง
โอ้ ไอ้เหี้ยแดมไหลตั้งแต่เกิด
การไฟดำดำ